เรามี surprise บางอย่างที่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกัน ตามมาเลยค่ะ ป่ะกวางจะพาไปดู surprise กันค่ะ Let's go แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรที่วันนี้จะพาไป surprise ไปเราไปดูกัน และนี่นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะ Friendship กลางเมืองเลยของเบนท์ลีย์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกวางตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตาดานมันคือคันไหน ว้าวสวยมากเลยค่ะ นี่เรามาสั่งรถคันนี้กันไว้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวจริงอ่ะสวยกว่าในรูปตอนมาจองเยอะมากเลยค่ะ ต้องบอกนะคะว่าวันนี้เราได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวกวางจะแนะนำนะคะ คุณพลค่ะ เป็นคนที่ดูแลกวางขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมเอ่ย
ชอบมากเลยคือต้องบอกว่าเป็นสีที่ถูกใจมากสวยกว่าตอนแบบเลือกจากแพลตอีกอะเอาง่ายๆเลยว่าสีนี้เนาะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรรู้ไหมคะ
ครับผม
ตอนที่กวางเลือกอะก็คือรู้มาว่าสีนี้นะคะ คือคนที่เขาแบบคิดถึงสีนี้ขึ้นมา เพราะว่าเขาไปนั่งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ดูไบแล้วเคยเห็นไหมคะ เวลาแบบในหนังอะทะเลทรายอะจะมีรถ SUV อะแบบขับเยอะมากเลย แล้วคนคนนี้เขาก็ได้บังเอิญ เห็นตอนพระอาทิตย์อะกำลังแบบว่าขึ้นอะแล้วแสงของพระอาทิตย์อะได้ตกกระทบไปที่ทะเลทราย แล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือตอนพระอาทิตย์ตกอะ my god ก็คือเป็นสีบรอนซ์อะค่ะที่มันเกี่ยวกับพระอาทิตย์ แล้วกวางก็เกิดวันอาทิตย์ด้วย เหมือนแบบลำแสงของพระอาทิตย์ในทะเลทรายที่ไม่ต้องไปถึงทะเลทรายอะแต่ว่าเราได้เห็นทุกๆวันในรถคันนี้ของเราอะเมื่อวานเนี้ยตอนส่งรูปมาให้อะสียังไม่สวยขนาดนี้เลยอะแต่วันนี้ทำไมสีมันทั้งสวยและเงาได้ขนาดนี้อะคะ
ครับผม แน่นอนครับสำหรับรถยนต์เบนท์ลีย์จาก
ชอบมาก
AS Auto Service นะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์จาก autoglym นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมสัญชาติอังกฤษนะครับที่จะคอยดูแลรถระดับ high-end แบบนี้ระดับ Ultra Luxury แบบนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ
ขัดเคลือบมากี่รอบคะเนี่ย
คันนี้นี่ต้องบอกว่าก่อนนำมาที่นี่เนี่ยก็เคลือบเงาไปรอบหนึ่งนะครับพอมาถึงที่นี่ก่อนจะส่งมอบเราก็เคลือบอีกรอบหนึ่งครับใช่
อ๋อ ไม่น่าล่ะสีเงาสวยขนาดนี้ autoglym
autoglym ครับผม
มาเห็นใกล้ๆนี่แบบ มันเหมาะกับรถ Ultra Luxury แบบ SUV นี้มากอะ
ครับ
จะเห็นได้ปกติอะในแก้วแชมเปญที่แบบเวลาคนเขาแบบ
ใช่ใช่
drink กันแล้วก็แบบเพลงมีเสียงแบบกริ๊งกรุงกิ้งมันมาอยู่ในนี้ได้ยังไง
ใช่ครับ อยู่ในนี้ครับก็คือ
มันเป็นคริสตัลแบบทั้งหมดเลยอะ
ใช่สำหรับการออกแบบไฟหน้าของรถยนต์เบนท์ลีย์ในปัจจุบันนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเจียระไนแก้วแชมเปญเราจะเห็นว่าเป็นลาย diamond cut เป็น crystal cut นะครับผม
คืออย่างสวยอะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลาย diamond cut ทั้งหมดเลย ซึ่งเหมาะกับแบบว่ากวางมากๆเลย เพราะว่ากวางคนชอบ diamond นี่คือมีทั้งคันเลยค่ะ ข้างในสวยมากอะนี่คือแบบ two-tone ที่ทั้งคันนี้และข้างในมีคันเดียวในโลก สีนี้ไม่เคยเห็นในประเทศไทยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเข้ามาเลย ภูมิใจนำเสนอค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเสียง Naim ซึ่งเป็นเครื่องเสียงระดับ top ของ Ultra SUV โดยเฉพาะ space แบบขนาดใหญ่แบบนี้ ถ้าจะใช้เครื่องเสียงธรรมดามันก็ยังไงอยู่ใช่ปะนี่เราก็เลยต้องสั่งเครื่องเสียงพิเศษมาเลย 7 หลักเบาๆ ง่ายๆ ถ้าขับรถแล้วเป็นระบบไฮบริด ถ้าเกิดรถเงียบ แต่มันมีเครื่องเสียงระดับ top อะจะพูดว่าระดับโลกเลยนะ เสียงทุกจุดในรถเนี่ยมันจะ surround หมดเลยอะแม้แต่เบาะยังสั่นสะเทือน อยากฟังด้วยหูตัวเองก็ต้องมาดูเองนะคะที่เบลลี่ อยากจะบอกว่าความน่ารักของเบลลี่คือ เขาเป็นคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม หรือว่าเป็นบริษัท Go Green ด้วยค่ะ คือใช้ไม้ที่ตายเอง เอามาทำลายแบบ diamond cut เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็จะได้ feel ธรรมชาติด้วย แล้วก็รู้สึกรักโลกไปด้วยอะและที่สำคัญค่ะ ผู้หญิงสวยก็ต้องคู่กับอะไรที่ไม่มีริ้วรอย นี่เนียน เป็นหนังของสัตว์ที่เลี้ยงแบบอิสระอยู่บนเทือกเขาสแกนดิเนเวีย รู้ไหมว่ามันเจ๋งยังไง ในหนังเนี้ยไม่มีแม้แต่ริ้วรอยเล็กๆของแมลงสัตว์กัดต่อยเลย เนียนมาก เอ๊ะ ว่าแต่คุณพลหายไปไหนไม่รู้ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะคะปล่อยให้กวางพูดอยู่คนเดียว
ผม อยู่ตรงนี้ครับ รอ surprise คุณกวางอยู่
มีอะไร surprise มากไปกว่านี้อีก
นะครับผมก็เนื่องด้วยนะครับผมปีนี้เป็นปีที่เบนท์ลีย์เนี่ยครบรอบ 103 ปีในเดือนกรกฎาคมนะครับ เราก็มีอะไรพิเศษ surprise นะครับผมคุณกวางสามารถเปิดดูได้เลยนะครับ กดที่ตัว B ได้เลย
โอ้ my god ขอบคุณมากค่ะ
มีของครับผม
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
มีของหลายอย่างมากเลยครับหยิบดอกไม้หยิบขึ้นมาได้เลยครับ
หอมมากสวยมากเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราคงต้องเปิดแชมเปญกันแล้วนะคะ มีเจ้าหมีด้วย ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ชื่อ Birkin Teddy Bear ครับ ผม
Oh my god ชื่อเบอร์กิน
ชื่อ Birkin ด้วย <laughs> ครับ
เป็นนักแข่งรถใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาจาก Sir Tim Birkin นะครับ
Oh my god
เป็นนักแข่งรถของเบนท์ลีย์ครับผม
น่ารักมากเลยค่ะโอ้ยมีกุญแจรถ
นี่ก็เป็นกุญแจรถนะครับ แล้วก็กล่องกุญแจรถครับผมตรงนี้จะมี
ก็มีมากะลอง
มาการอง เดี๋ยวเปิดมาด้านในเนี่ยมาการองจะเป็นมาการองที่ทำพิเศษเป็นรูปรถคันนี้ใส่ลงไปที่หน้ามาการอง
Oh my god
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดให้ทุกคนดูนะคะ
unbox กันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวค่อย unbox ละกัน
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ยินดีครับผม
แล้วกวางก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเบลลี่นะคะ
ครับ ครับยินดีมากๆครับผม ถ้ามีอีเวนต์อะไรเดี๋ยวจะเชิญไปนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มีอะไรอยากจะถามว่าจุดประสงค์หลักจริงๆสรุปแล้วซื้อเพราะอะไร
ซื้อเพราะว่าจะพาน้องหมาไปเที่ยว <laughs> วันนี้เราได้เจอรถที่สุดยอดในฝันแล้วก็มาแล้ว เพลงก็เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปซิ่งกัน ป่ะเราจะไป celebrate 1,000 วิว ให้เป็น 10,000 วิวกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มาดูแล้วก็ให้กำลังใจกวางจะตั้งใจทำช่องให้ดีที่สุดค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอารถเบนท์ลีย์ลูกใหม่ไฟแรงออกไปเที่ยวกัน แล้วก็จะพาน้องไปเคลือบฟิล์มนะคะ เพื่อไม่ให้มีรอยกระเทือนเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ไป let's go ค่ะ เราก็ถึงแล้วค่ะ autozkin เตรียมส่งมอบกุญแจรถค่ะ
สวัสดีครับคุณกวาง
สวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับสู่ autozkin ครับ
ก็ขอแนะนำนะคะ ให้รู้จักกับพี่เอ็มค่ะเป็น manager ที่ดูแล
สวัสดีครับ
autozkin แล้วก็ดูแลกวางค่ะ วันนี้กวางอยากถาม
สวัสดีครับผม
พี่เอ็มละกันนะคะว่าฟิล์มตัวที่เราเลือกกันเนี่ยเจ๋งยังไง
ครับ
มีแต่ที่ autozkin ใช่ไหมคะกวางแบบดั้งด้นมาที่นี่เลยค่ะ
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องก็ฟิล์มที่จะติดให้รถคุณกวางเป็นตัวท็อปของ autozkin เลยเรียกว่ารุ่น ACT นะครับตัวนี้จะมีความหนา 200 ไมครอนรับประกัน 5 ปีจุดเด่นของ autozkin ก็คือเป็นฟิล์มที่เป็นแบรนด์ของ autozkin โดยเฉพาะเลยมีที่เดียวในประเทศไทยครับที่ใช้ฟิล์มตัวนี้เนื่องจากเรามีโรงงานผลิตอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็สั่งผลิตเป็นสเปคที่ autozkin มีเจ้าเดียวเลยในประเทศไทยครับ
ว้ ว ต่อไปนี้เนี่ยลูกรักของกวางอะเวลาขับไปไหนก็ไม่ต้องระวังมาก ไม่ว่าจะเป็นหิน
ใช่ หินแล้วก็การดูแลการล้างรถที่เวลาเราล้างรถเนี่ยส่วนใหญ่รถที่ไม่มีฟิล์มก็จะมีรอยขนแมวเนื่องจากการเช็ดการล้าง
ขี้นก ใช่
ตัวฟิล์มเนี่ยก็จะช่วย protect สีรถไว้ได้ครับลักษณะการขับขี่ที่เจอสะเก็ดหินจากการใช้งานบนท้องถนนซึ่งจุดนี้เลี่ยงไม่ได้เลยตัวฟิล์มนี่ก็จะช่วยป้องกันสีรถจากรอยสะเก็ดหินได้เป็นอย่างดีเลยครับ
อย่างนี้กวางก็ขับรถสนุกขึ้นอีกเพียบเลยค่ะ
ใช่
ประเด็นคือถ้าวันหนึ่งก็อยากเปลี่ยนสีรถล่ะ เราติดฟิล์มสีอื่นทับไปเลยได้ไหม
ติดทับไปเลยได้ครับก็จะช่วยป้องกันของสีตัวเดิมของรถ
ค่ะ
เนื่องจากฟิล์มเราเนี่ยจะเป็นชั้นที่ป้องกันกาวของตัวสติกเกอร์ wrap เปลี่ยนสีอีกชั้นหนึ่งด้วยพอรถมาถึงนะครับอย่างแรกเลยก็คือการล้างรถก่อนทำความสะอาดตัวรถจะตรวจสภาพสีว่ามีจุดไหนที่มีตำหนินิดหน่อยหรือเปล่าต้องบอกว่ารถทุกคันนะครับไม่มีคันไหนที่ไม่มีตำหนิเลย
อืม อ๋อ จริงเหรอ นี่เพิ่งออกแล้วเพิ่งมาแบบไม่กี่วันแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับไม่มีคันไหนที่ perfect 100% มีบ้างจุดเล็กๆน้อยๆครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นจุดที่มองด้วยการมองผ่านๆจะมองไม่เห็นแต่เนื่องจากการติดฟิล์มเนี่ยช่างเขาจะเห็นแทบทุกตารางนิ้วของตัวรถเลยถ้ารถมีรอยขนแมวหรือรอยขีดข่วนมาก่อนเนี่ยก็จะมีการขัดสีก่อน
อ๋อ โอ้โห อือหือ
ให้สีสวยก่อนแล้วเราถึงติดฟิล์ม
ว้าว อ๋อ เพราะว่าสีสวยๆนั้นมันก็จะอยู่ใต้ฟิล์มอีกทีนึง
ถูกต้องครับต้นติดฟิล์มจริงๆเนี่ยสัก1 ถึง 2 วันก็น่าจะเสร็จละที่เหลือจะเป็นการที่รอให้ฟิล์มเขาเซ็ตตัว
อ๋อ
เก็บรายละเอียดเก็บงานอีกทีหนึ่งถ้าไม่ได้รีบนะครับสัก 4 วัน
ค่ะ 4 วันฝากไว้ที่นี่ฝากเลี้ยง
กำลังดี กำลังดีใช่ครับ
<laughs> ในห้องสุญญากาศเลย
จะดูแลเต็มที่ครับผม
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยกวางต้องบอกว่ารถทุกคันของกวางเนี่ยต้องบอกว่าหรือแม้แต่พี่ๆเพื่อนๆในวงการรถนะคะ ก็พูดถึงออโต้สกินกันมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้เราก็ยินดีเลยค่ะ มอบกุญแจรถ แล้วก็
จะดูแลให้เป็นอย่างดีครับ
ขอบคุณค่ะ มอบลูกรักให้พี่เอ็มดูแลเป็นอย่างดีกับออโต้สกินนะคะ ไปแล้วค่ะ ขับด้วยความนุ่มนวลวันนี้นะคะ คล้ายๆว่าส่งลูกรักมาทำผิว <laughs> รับรองว่าเหมือนที่บอกเลยค่ะ autozkin ออโต้ผิวของยานยนต์ ไปแล้วค่ะ โอ้โห นี่ลิฟท์ที่เราดูว่าเล็กมากเลย เมื่อกี้กวางยังถามเลยว่ารถจะเข้าได้เหรอ รถใหญ่นะ รถสูง เป๊ะ โอ้โห สุดยอด ตบมือให้ค่ะ ขึ้นมาอยู่ชั้น 5 กันแล้วนะคะ ซึ่งมีรถมากมายเลย ต้องบอกว่ารถหลาย ๆ คันก็ได้ถูกส่งมอบไปแล้วด้วย แล้วข้างหลังเนี่ย โอ้โห แต่ละคันที่กวางเห็นเนี่ย เหมือนออกมาแบบใหม่โดยที่ไม่มีแม้แต่แบบนิดเดียวเลยที่ทำให้รู้ว่าติดฟิล์มกันรอยไปแล้วค่ะ แล้วจากการพูดคุยกับพี่เอ็มเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆที่กวางรู้จักในวงการรถมากกว่า 95% ติดที่นี่หมดเลย
ใช่
คนดังคนสะสมรถ
ครับผม
ไม่ได้ใช้ของประเทศเขาแต่มาใช้ของเราอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันไม่ความมั่นใจลูกค้าแล้วบอกต่อมากกว่าของ autozkin นะคะเราเพราะว่าเราจริงๆเราใช้คำว่าเราเป็น leader เพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกในการบุกเบิกนะคะในการบุกเบิกถ้าทุกคนจะรู้จักแต่ coating นะคะซึ่งเมื่อย้อนไป autozkin ดำเนินการมา 13 ปีแล้วนะคะในประเทศไทยเราก็คงไม่ค่อยมีใครรู้จัก นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็เกิดขึ้นที่พวกยุโรปอเมริกามากกว่า แล้วก็ CEO ของเราเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่ค้นคว้านะคะ develop อะไรต่างๆนำเข้ามาให้คนไทยได้ใช้ เพราะว่าท่านเป็นคนที่รักรถมาก รถทุกคันนะคะ ฟิล์มทุกรุ่นก็จะผ่านการทดลองติดตั้งจากรถคันหรูๆของ CEO เราหมดเลย
โอเค เรามาดูงานคนไทยฝีมือสุดยอดอยู่แล้วค่ะในโลก ปกติในนี้เขาไม่ได้ให้เข้ากันง่าย ๆนะคะ นี่ Kwang So high พาเข้ามาเพื่อทุกคนเลย มาดูกันเลยแต่ตอนนี้เราจะมาเข้าห้องลับกันค่ะที่มีซอฟต์แวร์ ซึ่งใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบ แต่ละยี่ห้อเลย ก็ต้องบอกว่ามันมีซอฟต์แวร์ออกแบบ Bentayga ให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเยี่ยมชมหน่อยนะคะ
นี่คือน้องนะคะซึ่งเป็นเทคนิคของด้านของเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะ
มาดูเลยค่ะ อันนี้คือน้องที่เป็นเทคนิคของด้านซอฟต์แวร์
อันนี้ที่พี่รัฐบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราทำนี่กำลังทำเห็นไหมคะเลเซอร์ในส่วนของ gadget นะคะ เดี๋ยวลูกค้าอยากจะติดพ่อกับน้องเขาก็จะตัดด้วยเลเซอร์นะคะ
นี่คือเครื่องตัดพิมพ์ค่ะ ก็คือสเปคของอเมริกา เครื่องใหญ่มาก
หน้ากว้างได้ถึง 72 นิ้ว
ดูซอฟต์แวร์กันค่ะ
เดี๋ยวให้น้องที่เป็นเทคนิคเขามาเปิดให้ดูนะ
ข้างหลังนี้ก็คือฟิล์มนะคะฟิล์มมาดู
นะคะรถแต่ละรุ่น มาดู
รถแต่ละรุ่นกัน
ฟังก์ชันของมันนะคะ
ออโต้สกินนี่ขึ้นหลัก
ใช่ค่ะ
10 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็แม่นยำแล้วก็เนียบมากใน
จอนี้
เดี๋
เชิง
ยวโค้ดเข้าไปดูว่ารุ่นที่น้องเขาจะเลือกคืออะไรคะเบนทาก้า
ไซส์ เป็น Bentayga
เบนเทก้าครับผม
ค่ะเป็นพอ
เบนเทก้านี่ก็จะเป็นโมเดลเหมือนกันหมดครับแค่จะต่างกันแค่แบบตัวเครื่องยนต์ภายใน
อ๋อ
ค่ะก็ engine อย่างเงี้ย
ใช่เอาเดี๋ยวเราผมเลือกให้สักตัวหนึ่ง
โอเคฟังก์ชันของมันเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าฮะโอเค part เหมือนกัน
แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นตัวกันชน
โอเค เรามาดูกันกันชน
หน้า
ถ้าสมมุติว่าเราขับไปแล้วมี รถมาจุ๊บท้ายรถเราแบบนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นชิ้นๆแบบนี้
นี่ครับ
ใช่แล้ว
นะคะ
ใช่ใช่นี่จะเป็นตัวฝากระโปรงหน้าซุ้มล้อหน้าครับแล้วก็จะเป็นพวกขอบ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ไฟอะไรมีให้หมด ครับเนี่ยครับก็จะเป็นขอบไฟหน้าพวกซุ้มล้ออะไรเงี้ยครับ
ที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้
ใช่ครับแล้วก็พอเราเซ็ตเรียบร้อยแล้วจะตัดแล้วก็จะสั่งผ่านไปตัดเครื่องนั้น
เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะว่าเครื่องจะทำงานยังไง
ต่างเดียว
นี้ดูสิคะ เครื่องทำงานแล้วค่ะ มาดูค่ะ เหมือนวาดรูปอยู่อ่ะ เนี่ย ก็ช่างฝีมือคนไทยเรากันเองนะคะ ที่นำไปติดที่รถอีกทีนึง ซึ่งต้องบอกว่าฝีมือแบบไม่แพ้ชาติใดในโลก ก็ต้องบอกว่าฝีมือละเอียดและประณีตมากๆเลย ก็ ขอบคุณมากนะคะที่ฝาก ให้กวางได้เข้ามาดูในห้องนี้ก็
ยินดียินดียินดีมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ต้องบอกว่า ขอบคุณจริงๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
หาดูได้ยาก
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่ามั่นใจสุดๆเลยที่จะฝากลูกรักไว้ที่นี่ทุกคันเลยค่ะ
ทางออโต้สกินก็ขอบคุณนะคะทางช่องของน้องกวางนะคะ
ค่ะชื่อก Kwang So high ค่ะ
ชื่อกวางโซไฮนะคะก็พี่เคยติดเคยดูอยู่ตลอดนะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ autozkin อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วจริงๆ เสร็จตั้งหลายวันแล้วนะคะกวางคำนวณเนี่ย3วันแค่นั้นเองรถใหญ่ขนาดนี้ทำเร็วมากและเนียบมากเรามาดูกันว่าทำแล้วเจ๋งขนาดไหน โอ้โห นี่คือรถที่ติดพลาสติกเอ้ย <laughs> ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้ว เนียบมากเลยเหมือนว่าไม่เคยติดอะไรคลุมทับเลย เพราะว่าสีแบบเงาวับ นี่คือสีทองนะคะ สีทองที่ต้องมีประกายเม็ดสีอ่ะนี่คือประกายเม็ดสีแบบเด่นออกสว่างออกมามากกว่าเดิมอีกอ่ะโหต้องบอกว่าสุดยอดมากแล้วตอนนี้นะคะ รถใกล้ๆกวางเนี่ย Ferrari 488 นะคะ น้องกำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ ต้องบอกว่ารถทุกคันที่อยู่ที่นี่นะคะ จะแบบสีคือสวยมากเงาแวบเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วกวางก็ต้องบอกว่าเนี่ยดูใกล้ๆคือแบบสว่างกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ เจ๋งมากๆเลยทีนี้เมื่อกี้ก็มีหนึ่งคำถามนะคะว่าโอเคแล้วท่อไอเสียที่มันร้อนๆอ่ะติดหรือเปล่า ไม่ได้ติดเพราะมันร้อน แล้วชิ้นที่มันอยู่ใกล้ท่อไอเสียมาดูกันค่ะ ชิ้นอย่างตัวพวกนี้ค่ะ มันจะอยู่ใกล้ท่อไอเสียเนาะหรือว่าวันนี้มีน้องม้ามาอยู่ใกล้ๆแล้วก็มาดูชิ้นของน้องม้าด้วยนี่เลยค่ะ ชิ้นที่อยู่ใกล้ๆท่อไอเสียต้องบอกว่าติดนะคะ และฟิล์มก็จะไม่เป็นไรด้วย อันนี้คือชิ้นที่อยู่ใกล้ๆท่อเนาะโอเค ขอบคุณ autozkin มากๆนะคะ ที่ดูแลรถให้เป็นอย่างดีเลย แล้วขอถามนิดนึงค่ะว่าวันนี้เนี่ยก่อนนำส่งอะเช็ครายละเอียดทุกจุดแล้ว
ใช่ค่ะเช็คแล้ว
เช็คแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเช็คยากไหมคะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากๆเลย
ก็เช็คตามขอบตามมุมอะค่ะว่ามันมีเปิดเพเยอหรือเปล่า
อ๋อ ต้องดูว่ามันเปิดเพเยอหรือเปล่าแล้วถ้าเปิดเพเยอปุ๊บทำยังไงคะ
ใช่ ก็เก็บ
กาวมีหมดไหมคะ แบบว่า ต้องลอกใหม่ทั้งชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็เก็บตามจุดนะคะ
อ๋อเก็บตามจุดนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะ โอ้โห มาดูค่ะรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ชิ้นพับขอบอะไรอย่างนี้คือโค้งมนอะไรอย่างนี้ทำได้ไงคะเนี่ย
มันจะมีเป็นคอมพิวเตอร์มาอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองที่ออกแบบให้ทำงานง่ายขึ้นมาก นี่เลย นี่ขอบมุมนะคะ คือดูไม่ออกเลยว่ามีพลาสติก wrap ไว้ ทุกชิ้นอะไรแบบนี้สุดยอดมากเลย คอนโซลกลางคอนโซลติดได้ด้วยภายในก็ต้องการดูแลนะคะ อย่างเช่นคอนโซลตรงนี้ต้องบอกว่าติดนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่ไม่ติดเนี่ย เวลาเช็ดอะขนแมวก็มาแล้ว หรือเผลอแบบตั้งขวดน้ำแบบขับอยู่ตั้งผิดไปกระแทกตรงนี้เป็นรอย เพราะฉะนั้นแล้วกวางบอกได้เลยนะคะ ว่าก็จำเป็นเหมือนกัน มีแบบว่ารับประกันด้วยคุณภาพฟิล์ม 5 ปีเลย แล้วก็เคลือบฟิล์มรถยนต์ตลอดอายุการใช้งานค่ะ ซึ่งฟรี สุดยอดไปเลยเหมือนเอารถมาล้าง เอามาเข้าซาลอนเนี่ย อยากได้ความเงา อยากได้ความกระจ่างใสเจ๋งแจ่มไปเลยเนี่ย เอาเข้ามาที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขับนี่ น้องเบลลี่ของเรากลับบ้านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านค่ะ ก็มีโรมิโอของกวางมาขับรถให้ด้วยเจน โอเค เราพร้อมนำ baby กลับบ้านแล้วค่ะ แล้วเจอกัน EP ใหม่ขอบคุณนะคะที่ติดตาม แล้วอย่าลืมกด subscribe ติดตามเพื่อให้ได้อรรถรสดีๆ แล้วก็รายการสนุกแบบนี้นะคะ มีอะไรคอมเมนต์มาด้วยอยากให้คอมเมนต์มากๆเลย ไปแล้วนะ ยังไม่ถึงเวลาลืมไป เมื่อวานเพิ่งไปเห็นหน้ามา เดี๋ยวเจอกันค่ะ